ทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ดิจิตอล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 นี่โอ้ศูนย์หน้าของเราปีหน้าปีนี้
เราโดนปกติก็ไม่ได้เหรอ
เอามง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 เลยมงเลย มาดูการซ้อมใหญ่ของเรามงตรงนี้นี่
มา ดารินมาต่อนี่
ศูนย์หน้าจอมโขก นี่
เธอโดนแรงไปไหมอ่ะ
นี่พรุ่งนี้เราจะมงเข้าแน่นอนนี่
เอออย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่
นี่
มือขึ้น ปุ๊บ
ตอนนี้มาดูการสับขาหลอกดิจิตอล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 โอ้เอาอีกดิเอาอีกดิ ดิจิตอลดิจิตอลนี่การสอนแบบสับขาหลอกแบบดิจิตอล
เรากระโดดเหรอคะ
ดิจิตอลนี่
เราทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ดิจิตอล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 นี่โอ้ศูนย์หน้าของเราปีหน้าปีนี้
เราโดนปกติก็ไม่ได้เหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
คู่ต่อสู้เห็นเนี่ยพวกเขาลุกไปลุก
นี่ สับขาหลอกแบบดิจิตอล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 นี่ดิจิตอลดิจิตอลนี่
ตรงกันนี่
เอามา
ไปส่งอย่างนั้นมันก็ออกมันก็ไป
ตอนนี้ศูนย์หน้าของทีมครูของเรานะครับตอนนี้ ฝึกแล้วครับตอนนี้ฝึกพรุ่งนี้แข่งจริงนะครับ ฝึกวันนี้วันเดียว1 ปีฝึก1 ครั้ง ครับตอนนี้เป็นการซ้อมนะครับซ้อม ครูผู้หญิงนะครับพบกับเด็กป.6 นี่ครูจืดครับโอ้โหครูจืด <laughs> โดน นี่นี่ นี่ นี่ครูดาวโอ้โหเชียร์จะคอแหบ เอ้ยสูสีเอ้ย โอ้ เอาส่งบอลส่งบอลลีโอส่งบอล โอ้ครูมิวใช้การนะครูมิวนี่ ต่อมาครับตอนนี้โอ้โหป.6 ครับป.6 ชายครับป.6 ชาย ลีโอครับส่งให้ครับ <laughs> เห็นไหมสูสีแน่ ไอ้ครูจอยครับครูจอย ปีขวา นี่ หลุดแล้วครับตอนนี้หลุดแล้วครับตอนนี้หลุดแล้วครับ โอ้โห
เอาเวลาเราได้บอลคือพยายามออกจากข้าง
ให้หนูดูเพื่อนหันหลังให้พี่เหรอ ให้หนูดูเพื่อนหันหลังให้พี่เหรอ
อะไรนะ
พี่ว่าเพื่อนบ้างเด้อ ยังไง
คือถ้าจังหวะส่งบอลคือตัวนี้
เนี่ยลีโอมันยืนข้างหนูพี่ส่งมาให้หนูเหรอ
เดา
บางคนไว้บางคนไว้ เออ เออ ครูดาวโอ้ยเตะพี่ได้ไงวะเนี่ย
1-0 1-0 ใครที่ว่างพี่ก็จะเปิดให้
เอาแล้วไหมเขาส่งให้แล้วนะโอ้ ไม่ต้องกลัวครูดาวส่งไปหลุดเดียวแล้วหลุดเดียวแล้วโอ้โห ครับก็ วันนี้คงจะซ้อมไปเรื่อยๆครับตอนนี้ มีครูดาวครับโอ้โห เซนเตอร์แบ็กโอ้โห เข้าอีกแล้วดังซวบๆเลย
เป็น มาอยู่
ตอนนี้ครับ 3-0 แล้วครับมาเคลียร์ใหม่ครับตอนนี้ ครับ นี่แผน diamond ครับตอนนี้ <coughs> ครูจอยครูมิวครูดาวครูจือแล้วตอนนี้นี่ นี่ นี่ โอ้ ครับวันนี้ก็ค่ำแล้วครับตอนนี้ โอ้โหคุณครูเขากำลังซ้อมครับตอนนี้ผมก็ จะกลับแล้วครับตอนนี้โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ